ปืนอยู่ซ้าย
กลับบ้านมันเหมือนเดิม
ปืนอยู่ซ้าย
ลองเถียงไปไหน
ล้มปืนล้มปืนล้ม
เขาเล่นในห้อง
ดับเลยเฮีย
ฝั่งรถอะฝั่งฝั่งไอ้ขยะฝั่งถังขยะมึงมาฝั่งถังขยะนะ
ตัวอะไรมึงไอซีไอ้สัตว์
ดึงดึงดึง
ฟรีไอ้สัตว์ เฮียนี่ก็ฟรีโอ้เฮียส้มเช้งมึงมานี่ดิ
ศพได้ ศพได้สามศพนะศพได้สามศพ
เอามาฝั่งเอามาฝั่ง
โอ้ปัญญาอ่อนโอ้ควยฟรีไอ้สัตว์ควยวัดไม่ไหวเลย
ปืนล้มปืนล้ม
อ่อนชกอ่อน
ปล่อยตัวล้ม
โง่อยู่
โอ้มีแต่พวกฟรีโอ้โดนกูลื้อหมดเลยเฮีย
ก็ได้ตัวแบบปิดได้ปิดได้
โอ้กากเฮีย
เหมือนเหมือนโดนหักหน้าไปแก ด่าพวกไม่ตายเลย
อย่างโง่เลยไอ้เหี้ย
บ้านมัน
ตัวไอ้เหี้ยกองกองไว้เหมือนขยับ
โอ้ควยกาก
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิ
เฮ้ยเอาปืนดิเอาปืนให้ได้ดิ
โอ้ไม่เป็น โอ้กาก
โง่ควาย
โอ้นี่ก็กาก
คุยมีแต่กากเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยมีแต่กากเลยเหี้ยคุยมีแต่กากเลยโหลไอ้สัส
พี่ดูขึ้นมา
กาก
โอ้ควยกากโอ้
มีแต่กากเลยเหี้ย
พวกมึง
เล่นกันอย่างนี้
กากจังวะไอ้เหี้ยโอ้กาก
ควาย
คุยเล่นอย่างนี้ทำ
ไอ้ติ๊งต้องมึงไหวไหมเนี่ยฮะไอ้ติ๊งต้องมึงลุกขึ้นมาด่ากูดิไอ้เหี้ยตัวไหนเสียงดังวะไอ้เหี้ยตัวตัวหน้ากากสีชมพูเสียงดังใช่ไหมมึงมา
ไม่ยกมาด้วยกัน
กูบอกกูบอกเลยมึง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 มาด่ากูทีกูอยากโดนด่ากูอยากโดนด่ากูอยากงอมกูอยากแพ้
ให้ร้องไห้ทีกูอยากร้อง